พลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแถลงความคืบหน้าการดำเนินคดีกลุ่มเยาวชนปลดแอกกลุ่มศิลปะปลดแอกและกลุ่มเพื่อนอานนท์รวมตัวชุมนุมที่ท้องสนามหลวงและที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อวันที่ 20 มีนาจนต้องสลายการชุมนุมทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากรวมทั้งสื่อมวลชนที่ถูกลูกหลงว่ากลุ่มผู้ชุมนุมได้รวมตัวกันผลักดันตำรวจพร้อมโห่ไล่และรุมทำร้ายตำรวจจนต้องถอยร่นออกมาในที่ปลอดภัยแล้วได้รื้อสิ่งกีดขวางที่ท้องสนามหลวงอีกทั้งพยายามเคลื่อนย้ายตู้คอนเทนเนอร์ขณะเดียวกันมีผู้ชุมนุมอีกกลุ่มใช้สิ่งของต่างๆเช่นท่อนเหล็กท่อนไม้และหนังสติ๊กบรรจุลูกแก้วลูกเหล็กรวมถึงระเบิดบางส่วนเป็นระเบิดที่มีลักษณะสามารถติดไฟได้ง่ายโยนใส่ตำรวจและพยายามบุกรุกเข้ามาบริเวณพื้นที่หวงห้ามค่ะระหว่างนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมส่วนหนึ่งได้ทุบทำลายสิ่งของทางราชการก่อนจะมาทำร้ายตำรวจแม้ตำรวจได้มีการประกาศเตือนแต่กลุ่มผู้ชุมนุมกลับไม่ยอมหยุดยิ่งพยายามเข้าไปในพื้นที่หวงห้ามมีลักษณะที่ก่อให้เกิดอันตรายเสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหม้ในบริเวณสถานที่ราชการสำคัญโดยรอบตำรวจจึงต้องฉีดน้ำเพื่อส่งสัญญาณเตือนก่อนชุดควบคุมฝูงชนผลักดันกลุ่มผู้ชุมนุมออกจากบริเวณท้องสนามหลวงในช่วงกลางดึกกลุ่มผู้ชุมนุมจุดเพลิงในบริเวณพื้นที่ต่างๆโดยรอบพื้นที่การชุมนุมเช่นถนนราชดำเนินหน้ากองสลากเก่าท้องสนามหลวงหลังโรงแรมรัตนโกสินทร์เชิงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าและพื้นที่อื่นๆมีการทุบทำร้ายตำรวจเผารถตำรวจจำนวนหลายคันและทำลายทรัพย์ประชาชนบริเวณสะพานวันชาติแต่ตำรวจสามารถรักษาการและควบคุมสถานการณ์ไว้ได้พร้อมจับกุมผู้กระทำผิดทั้งหมด 20 รายดำเนินคดีที่ตชด.ภาค 1 จังหวัดปทุมธานีแล้วแจ้งข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินผิดพรบโรคติดต่อร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้ายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 215 เจ้าพนักงานสั่งให้ผู้มั่วสุมเพื่อกระทำความผิดตามมาตรา 215 ให้เลิกแล้วไม่เลิกผิดตามมาตรา 216 ร่วมกันทำร้ายเจ้าพนักงานร่วมกันต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานโดยมีหรือใช้อาวุธทั้งนี้ตำรวจได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ 50 นายรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจและโรงพยาบาลวชิรพยาบาลส่วนใหญ่ถูกสะเก็ดระเบิดและของแข็งตีเข้าที่ศีรษะกับต้นคอจึงยืนยันได้ว่าความรุนแรงเกิดขึ้นจากกลุ่มผู้ชุมนุมส่วนใหญ่จะเป็นหน้าเดิมๆเป็นกลุ่มรถจักรยานยนต์เรียกตัวเองว่าจรยุทธ์เคยก่อเหตุที่สามย่านมิตรทาวน์ตรงนี้ให้ประชาชนตัดสินเองว่าเป็นความจงใจหรือเหตุบังเอิญนอกจากนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวชายสวมเสื้อลายสก๊อตเป็นมือระเบิดที่ขว้างใส่ตำรวจหลายลูกซึ่งหากพบว่าเป็นระเบิดที่อยู่ในยุทธภัณฑ์ก็จะมีความผิดสูงขึ้นค่ะในส่วนกรณีชายสวมชุดดำและหมวกคล้ายหน่วยงานหนึ่งถืออาวุธคล้ายอาวุธสงครามขณะนี้ตำรวจมีเบาะแสแล้วทราบว่าอยู่ในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมและกรณีกลุ่มผู้ชุมนุมอ้างว่าไม่มีแกนนำนั้นจากการสืบสวนเชิงลึกพบว่ากลุ่มผู้ชุมนุมยังคงมีแกนนำแต่ไม่ปรากฏตัวแค่นั้นเองอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีค่ะ สำหรับการประเมินในการใช้กระสุนยางของตำรวจจนเป็นเหตุให้สื่อมวลชนได้รับบาดเจ็บได้กำชับเรื่องการใช้เครื่องมือในการควบคุมฝูงชนให้เป็นไปตามระบบและระเบียบโดยมีการประกาศเตือนไปยังสื่อมวลชนประชาชนและแพทย์อาสาให้ออกจากพื้นที่อาจมีสื่อมวลชนบางส่วนที่ออกมาไม่ทันจนถูกลูกหลงซึ่งข้อมูลจากศูนย์เอราวัณเปิดเผยว่ามีประชาชนได้รับลูกหลงจำนวน 11 รายขณะที่องค์กรวิชาชีพสื่อ 6 องค์กรได้ออกมาแถลงการเรื่องการปะทะระหว่างเจ้าหน้าที่และกลุ่มผู้ชุมนุมจนทุกฝ่ายได้รับบาดเจ็บทั้งเจ้าหน้าที่ผู้ชุมนุมและสื่อมวลชนที่รายงานข่าวโดยทุกองค์กรมีความห่วงใยต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมขอให้ทุกฝ่ายใช้ความอดทนอดกลั้นและไม่เห็นด้วยกับการก่อความรุนแรงในทุกรูปแบบค่ะ นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่ากรณีมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เป็นกลุ่มก้อนในจังหวัดสมุทรปราการพบว่ายอดผู้ติดเชื้อในแคมป์คนงานก่อสร้างอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการล่าสุดมีผู้ติดเชื้อรวมแล้ว 17 รายซึ่งจุดเริ่มต้นของคลัสเตอร์นี้มาจากคนงานก่อสร้างเพศหญิงชาวกัมพูชาอายุ 29 ปีที่ทำงานอยู่ในแคมป์ก่อสร้างย่านสุขุมวิท 117 ตำบลบางเมืองใหม่เมื่อวันที่ 13 มีนาคมโดยผู้ป่วยรายนี้เดินทางไปขอตรวจโควิดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครเพื่อขอใบอนุญาตต่ออายุการทำงานผลพบว่าติดเชื้อโควิดจึงเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ จากนั้นทีมสอบสวนโรคได้เข้าไปตรวจเชิงรุกในแคมป์คนงานที่สุขุมวิท 117 และแคมป์คนงานที่สุขุมวิท 107 พบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 16 ราย ประกอบไปด้วยคนงานไทย 4 ราย คนงานกัมพูชา 10 ราย และคนงานเมียนมา 2 ราย ซึ่งทั้งหมดนี้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลของรัฐที่จังหวัดสมุทรปราการ ส่วนการตรวจหาเชื้อในผู้สัมผัสเสี่ยงสูง คนงานที่อยู่ในแคมป์ 584 คน และหอพักบางแค 14 คน ไม่พบผู้ติดเชื้อ ส่วนวิศวกร 29 คนผลตรวจไม่พบติดเชื้อ 23 ราย ยังเหลืออีก 6 รายอยู่ระหว่างการรอผลตรวจ ทั้งนี้ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้พบมีการระบาดในการใช้งานพื้นที่ และสิ่งของร่วมกันเช่น อ่างชะล้าง ห้องสุขารวม ห้องอาบน้ำรวม และตู้กดน้ำดื่ม และพนักงานคนไทยมีฝ่าฝืนมาตรการของบริษัท โดยไปในพื้นที่เสี่ยงเพื่อสังสรรค์ หลังจากนั้นบริษัทจึงให้กลุ่มดังกล่าวออกจากงาน และพบว่ามี1รายตรวจพบเชื้อโควิดค่ะด้านนายชวินสิรินาครองปลัดกทมแจ้งว่ากรุงเทพมหานครพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 รวม 2 ราย เนื่องจากการเข้ารับการตรวจและรักษาที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์เมื่อวันที่ 19 มีนาคม จึงได้เร่งขยายผลสอบสวนโรค โดยศูนย์บริการสาธารณสุข 42 ถนอมทองสีมา ลงพื้นที่สอบสวนโรคที่โรงงานย่างพระราม 2 เขตบางขุนเทียน พบผู้สัมผัสเสี่ยง 215 ราย แบ่งเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 37 ราย และผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำ 178 ราย ตรวจหาเชื้อในผู้สัมผัสเสี่ยงสูงแล้ว 37 ราย ทราบผลมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 28 ราย นอกจากนี้ได้กักกัน แนะนำผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ให้สังเกตอาการและวัดไข้ทุกวัน และทำความสะอาดพื้นที่ พร้อมกันนี้ทีมสอบสวนโรคกำลังเร่งรัดติดตามประวัติการเดินทางของผู้ป่วย ค้นหาผู้มีอาการผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำเพิ่มเติม โดยจะลงสอบสวนโรคเพิ่มเติมที่โรงงานและหอพักที่เกี่ยวข้องกับผู้ติดเชื้อต่อไปค่ะ พันตำรวจเอกชัยพัฒน์เพชรสดศิลป์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลทุ่งมหาเมฆเปิดเผยถึงกรณีหมิวสิริลภัสกองตระการดารานักแสดงสาวช่องเจ็ดสีเข้าแจ้งความกับตำรวจสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินให้ดำเนินคดีกับตำรวจในสังกัดขับรถยนต์ตำรวจเข้าไปแอบถ่ายคลิปในห้องน้ำภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งริมถนนรัชดาภิเษกเมื่อวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมาว่าตำรวจนายดังกล่าวเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาในสังกัดจริงโดยปฏิบัติหน้าที่ผบ.หมู่งานจราจรแต่ในวันเกิดเหตุมีคำสั่งให้ไปปฏิบัติราชการชุดควบคุมฝูงชนในพื้นที่ปกน.2 จึงนำรถของทางราชการไปใช้ซึ่งหลังทราบเรื่องได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงระดับโรงพักโดยมีรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลทุ่งมหาเมฆเป็นประธานให้ดำเนินการแจ้งข้อเท็จจริงภายใน 7 วันอีกทั้งยังมีคำสั่งให้ตำรวจนายดังกล่าวไปปฏิบัติหน้าที่ผบ.หมู่งานสอบสวนตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงส่วนกระแสข่าวที่ว่า10ตำรวจโทผู้ถูกกล่าวหาคนดังกล่าวเป็นคนขับรถให้ตนนั้นขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงทั้งนี้หากผลการดำเนินคดีพิสูจน์ได้ว่าตำรวจนายนี้มีความผิดจริงจะดำเนินการทั้งทางวินัยและอาญาตามกฎหมายไม่มีการช่วยเหลือกันค่ะขณะที่พลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าขณะนี้10ตำรวจโทซึ่งปรากฏในคลิปได้เข้าไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนแล้วเบื้องต้นให้การภาคเศษแต่ได้นำโทรศัพท์มือถือของตำรวจคนดังกล่าวมาตรวจสอบหาหลักฐานว่ามีการถ่ายคลิปไว้จริงหรือลบไปแล้วจริงหรือไม่ซึ่งหากปรากฏว่ากระทำความผิดจริงจะดำเนินคดีทางอาญาและโทษทางวินัยสำหรับโทษทางวินัยอาจถึงขั้นไล่ออกจากราชการค่ะ